วันนี้นะครับมีธนบัตรสำหรับนักสะสมนะครับที่อยากจะสะสมธนบัตรที่ออกมาในวาระพิเศษนะครับล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทยครับก็จัดทำธนบัตรที่ระลึกเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา
ครับ
7 รอบในวันที่ 12 สิงหาคม 2559 ครับธนบัตรที่ระลึกนะครับจะมีสีขนาดแล้วก็ ลักษณะด้านหน้าเช่นเดียวกับธนบัตรชนิดราคา500 บาทแบบ 16 ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันครับสำหรับภาพด้านหลังธนบัตรนะครับจะเป็นพระฉายา สาธิสลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเป็นภาพประธานครับแล้วก็จะมีพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพร้อมพระราชโอรสและพระราชธิดาเมื่อครั้งทรงพระเยาว์นะครับรวมไปถึงพระฉายาสาธิสลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขนาดทอดพระเนตรผลงานศิลปาชีพนะครับโดยธนบัตรที่ระลึกจะมีการป้องกันการปลอมแปลงเช่นเดียวกับธนบัตรชนิดราคา500 บาท แล้วก็จะมีการเพิ่มการปลอมแปลงที่ทำพิเศษก็คือจะมีลายรัศมีสีส้มเบื้องหลังของพระฉายาสาธิสลักษณ์แล้วก็ภาพกุหลาบควีนสิริกิติ์ในส่วนที่พิมพ์ด้วยหมึกสีส้มพิเศษนะครับโดยแบงก์ชาติจะพิมพ์ทั้งหมด 20 ล้านฉบับครับเปิดให้แลกกันวันที่ 11 สิงหาคมนะครับสามารถแลกได้ที่ธนาคารพาณิชย์แล้วก็ธนาคารของรัฐนะครับรวมไปถึงสามารถที่จะไปขอแลกได้ที่ตู้ ATM นะฮะเพียงแค่ไปกดแล้วก็ระบุเงินในการถอนเนี่ย500 บาทก็จะมีธนบัตรชนิดพิเศษออกมาให้
ครับ